สวัสดีค่ะ ช่อง Lady Goldenlotus นะคะ กับกวางนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้กวางจะมาเล่าเรื่องอประสบการณ์ในการผ่าตัดนะคะ โดยที่ใช้วางยาสลบ ก็จะขอแบ่ง part เป็น pre-operative นะคะ แล้วก็คือก่อนผ่าตัด แล้วก็ peri-operative คือระหว่างการผ่าตัดและ post operative ก็คือหลังการผ่าตัดนะคะ ว่าเราควรจะเตรียมตัวยังไงนะคะ ก็ก็คืออันเนี้ยจริงๆเป็นหัวข้อที่กวางควรจะถนัด <laughs> เพราะว่าเป็นพยาบาลผ่าตัดนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ก็คือสิริรวมประมาณ เจ็ด ปีนะคะ ประสบการณ์ ก็กวางก็ทำห้องผ่าตัดมาทั้งหมดเนี่ย เรียกว่าทุกอย่างเลย ตั้งแต่สมองจรดเท้า อย่างเดียวที่กวางไม่เคยทำเลยคือผ่าตัดหัวใจนะคะ เพราะอันนั้นจะเป็นทีมพิเศษกวางไม่ได้ train ตรงนั้น ก็กวางก็จะมาเล่าว่าการผ่าตัดของกวางเนี่ย ก็คือมีพยาบาลโทรโทรมา brief เราก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะผ่าจริงเนี่ย เขาก็โทรมา brief กวางว่า ต้องใช้สบู่อาบน้ำเนี่ยสามวันก่อนไปผ่าตัดเนี่ย ต้องเป็นแบบ anti bacterial บ้านเราก็อาจจะเป็น Dettol เนี่ยอ่าแล้วก็มีอะไรจำไม่ได้เรายี่ห้อที่เมืองไทย แต่ว่าที่นี่ก็จะเป็น Dial D I A L นะคะ ที่อเมริกาที่ง่ายๆ ก็อะไรก็ได้ที่มี anti bacterial แบบนี้ใช้ตั้งแต่คอลงไปนะคะสามวันก่อนผ่าตัด แล้วก็พอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนผ่าตัดเนี่ย กวางแนะนำว่าให้ดื่มน้ำเยอะๆ เพราะว่า สิบ ชั่วโมงก่อนที่เราจะผ่าตัด เราจะไม่สามารถดื่มน้ำหรือกินอาหารได้ ดังนั้นเนี่ยเราต้องพยายามทำให้ร่างกายเราเนี่ย คือมีน้ำเพียงพอนะคะ ก็คือ สิบ ชั่วโมง สมมุติอย่างกวางผ่าตัดตอนแปด แปดโมงเช้า คือช่วงหลังเที่ยงคืนเนี่ยก่อนที่จะไปผ่าตัดตอนเช้าเนี่ยกวางก็คือเอาว่าหลังหกโมงเย็นดีกว่าไม่กินอะไร คือกินอาหารเนี่ยจบที่หกโมงแล้วห้ามกินอะไรอีก แล้วสี่ชั่วโมงก่อนผ่าเนี่ยก็คือจิบน้ำได้จิบเล็กๆนะคะ น้ำเปล่าแบบถ้าคอมันแห้งหรือว่าต้องกลั้วคอเอาอย่างนั้นนะคะ ต้องพยายามที่จะไม่ดื่มหรือไม่ทานอาหารก่อน สิบ ชั่วโมง ทำไม อันนี้กวางบอกได้ เพราะว่ากวางอยู่ในห้องผ่าตัด กวางเห็นเคสที่คนไข้ aspirate หรือว่าคนไข้ อาหารเนี่ยคือเขายังค้างอยู่ในกระเพาะอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขากิน คือเขาไม่ได้อดอาหารอย่างที่เราบอกเขา แล้วพอเราเอาท่อช่วยหายใจใส่ลงไปเนี่ย คือกรดมันไหลย้อนแล้วมันก็ขย้อนออกมา มันเป็นภาพที่ไม่น่าดูค่ะทุกคน แล้วก็มันก็มีความอันตรายมาก เพราะว่าอาหารเหล่านั้น เศษอาหารเหล่านั้นเนี่ย พอมันไปท่อหายใจ มันมันขย้อนออกมา มันก็ใส่ลงไปในท่อหายใจนะคะ คือมันก็ไหลลงไปที่ปอดของเรา พอปอดของเรามีเศษอาหารเข้าไปเนี่ย มันก็จะทำให้ติดเชื้อ แล้วทำให้ก็มีอาการ คือก็จะโคม่านะคะ คือมันมันเสี่ยงที่จะทำให้เราไม่กลับมาปกตินะคะ ดังนั้นข้อที่ดีที่สุดเลยคือ อย่ากินอะไรก่อน สิบ ชั่วโมงก่อนผ่าตัด แล้วถ้าเราเป็นคนที่มีประวัติเราติดเหล้ามาก่อน หรือว่าเรารู้ว่าเรามีโรคกรดไหลย้อนอะไรแบบนี้ เราต้องแจ้งหมอนะคะ เพราะว่าเขาก็อาจจะให้อ่าเราเขาก็จะอาจจะให้เราอดอาหารนานมากขึ้น เพราะว่าระบบย่อยของเรามันอาจจะแบบไม่ดีเหมือนคนปกตินะคะ อันนี้สำคัญมาก อดอาหาร สิบ ชั่วโมงก่อนผ่าตัด จิบน้ำได้แค่ สี่ ชั่วโมงก่อนผ่าตัดนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ห้ามดื่มแอลกอฮอล์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนผ่าตัด แล้วก็เรื่องการสูบบุหรี่ สูบกัญชา สูบที่เป็นอะไรนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ที่มันเป็นอะไร electric cigarette น่ะ ที่เป็นบุหรี่ไฟฟ้าอะไรอย่างนี้ก็สี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ก่อนก่อนผ่าตัดอย่าสูบนะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่กวางเน้นย้ำเพราะว่ากวางก็ไม่รู้เหมือนกัน กวางก็เพิ่งมารู้ตอนที่มาผ่าเนี่ยแหละ ก็คือเอ่อเวลาเราไปหาพยาบาลหรือหมอก่อน pre pre op appointment เนี่ยเขาก็จะให้ใบสั่งแพทย์ยาแก้ปวดเรามา กวางก็แบบอ้าวเอามาแล้วไง แล้ว <laughs> พอเขาโทรมา brief ก่อนที่จะผ่าผ่าพรุ่งนี้แล้วเนี่ย เราก็ถามเขาว่ายานี่คือเราต้องไปรับก่อนใช่ไหมคะ <laughs> แล้วพยาบาลก็บอกกวางว่าใช่ค่ะ ต้องไปรับก่อนนะคะ เวลาพอผ่าเสร็จแล้วคุณจะได้มียาแก้ปวดพร้อม แล้วที่อเมริกาตอนนี้คนติดโควิดเยอะมาก คือแบบร้านยาก็ไม่ได้ว่าให้ยาง่ายและเร็วเหมือนที่เมืองไทย ไม่ที่นี่ไม่ไม่ได้มีแบบ รับยาที่โรงพยาบาลเลยอะไรอย่างนี้ไม่มีนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะต้องไปรับยาที่ร้านยาต่างหาก ซึ่งอาจจะใช้เวลาประมาณวันหนึ่งเลย ถึงจะรับยาได้ ดังนั้นเนี่ยกวางแนะนำเลยว่า ถ้าเขาให้ใบใบสั่งยาคุณมาแล้วก็รีบเอาไปไปที่ร้านยาเลยค่ะ แล้วก็บอกให้เขาช่วย fill ยานั้น เราจะได้มียาอยู่ในมือนะคะ ก็คืออันนี้ก็สำคัญ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้แน่ใจว่าวันที่เราผ่าตัดเนี่ยเรามีคนที่บ้านมาส่งเราได้ แล้วก็มารับเราได้หลังจากผ่าตัดแล้ว อย่างกรณีสามีกวางเนี่ยเขาติดโควิดก็จริง ก็คือเขาก็ไปส่งที่หน้าโรงพยาบาล แล้วเราก็เดินลงไป <laughs> registration นะคะ เขาก็มาตรวจวัดอุณหภูมิวัด อีกอีกทริคหนึ่งที่จะให้นะคะ ก็คือถ้าเป็นผู้หญิงเวลาจะไปผ่าตัดก็ตื่นเช้ามา เพราะเราไม่ได้ดื่มน้ำไปสิบชั่วโมง มันก็จะคอแห้งเนาะ อย่าเข้าห้องน้ำค่ะ ไปเข้าห้องน้ำที่โรงพยาบาล เพราะเขาก็จะบังคับให้เราอะ ต้องปัสสาวะเพื่อที่จะตรวจฉี่ว่าเราตั้งท้องหรือเปล่านะคะ ตอนกวางไปนี่แบบ ฉันแห้งมาก ฉันฉันฉันจะมีเหรอ <laughs> แต่ก็ก็ได้นะคะดังนั้นก็แนะนำว่าถ้าปวดปัสสาวะไปไปที่โรงพยาบาลเลยดีกว่านะคะ ถ้าทนได้ อันนี้ก็ อันนี้คือเป็น pre-operative นะคะ ที่ ขอเน้นย้ำสรุปสาระ หนึ่ง อย่ากินอาหาร สิบ ชั่วโมงก่อนผ่าตัด ก่อนเวลาผ่าตัดของคุณ สอง จิบน้ำได้ สี่ ชั่วโมง ก่อนผ่าตัด สาม อย่าดื่มแอลกอฮอล์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สี่ อย่าสูบบุหรี่ หรือสูบกัญชา สูบ e-cigarette ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ใช้สบู่ antibacterial สาม วันก่อนผ่าตัดนะคะ แล้วก็ ยาแก้ปวดเราจะต้องมีนะคะ พร้อม แล้วก็ต้องหาคนมารับเรา แล้วก็อยู่ดูแลเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังผ่าตัด อันนี้คือ pre-operative นะคะ ก่อนที่จะผ่าตัด แล้วตัดมาที่จะผ่าตัด พอเรา อ่าลงทะเบียนอะไรเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะพาเราลงไปที่ pre-operative นะคะ ซึ่งก็จะเป็นห้องก็จะมีให้เราเนี่ย เช็ดตัว เขาก็จะเอาเหมือนกับเป็นแผ่นแบบเช็ดตัวค่ะ มาให้ประมาณสัก สิบสอง แผ่น เขาก็จะมีรูปให้เราดูนะคะ เราต้องเอาแผ่นหนึ่งเช็ดข้างหน้า แผ่นหนึ่งอีกแผ่นหนึ่งเช็ดเฉพาะแขน อีกแผ่นหนึ่งเช็ดเฉพาะหลัง แล้วก็ เช็ดขาอย่างละแผ่นอะไรแล้วก็ต้องผ่าตัดต่างหากอีกแผ่นหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยพอเราเช็ดตัวเสร็จเราก็ต้องเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดแล้วก็นอนรอแล้วเขาก็จะมีพยาบาลมา มาใส่ ไอ วี เราใส่ ให้น้ำเกลือนะคะคราวนี้เราก็จะรู้สึกดีหน่อยเออได้น้ำและพอได้น้ำเกลือเขาก็จะมาซักประวัติเราอีกนะคะ <laughs> อีกอีกแล้ว ก็จะซักว่าเรามีโรคอะไรไหมแพ้ยาอะไรไหมเขาก็จะถามคำถามต่างๆนานาอยู่ที่บ้านรู้สึกปลอดภัยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็พอหลังจากถามอะไรไปทุกสิ่งอย่างละ คุณพยาบาลก็จะจากไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ย คือพยาบาลเขาจะแนะนำนะคะแล้วกวางก็แนะนำส่วนตัวด้วยว่าถ้าก่อนเราจะเรารู้ว่าเราจะผ่าแปดโมงเนี่ยเจ็ดโมงครึ่งพยายามปัสสาวะให้ได้ค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้ เวลาเราไปนอนผ่านานๆเนี่ย กระเพาะปัสสาวะเรามันอาจจะมีปัสสาวะคงค้างอยู่อะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นกวางว่าดีที่สุดคือเราพยายามปัสสาวะไปก่อนก่อนที่เราจะต้องเข้าไปห้องผ่าตัดนะคะ แล้วก็พอหลังจากพยาบาลไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมอดมยาก็จะมาหมอดมยาเขาก็จะมาคุยกับเราว่าเขาก็จะมีแผ่นแผ่น consent นะคะให้เราเซ็นว่า คุณรับรู้ใช่ไหมว่าจะ ผ่าตัดต้องผ่าแบบวางยาสลบนะคุณโอเคไหม คุณมีประวัติยังไงเขาจะให้เราอ้าปากให้เขาดูเขาจะดูว่าเรามีฟันปลอมไหม ดูแล้วรูปปากเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะ ถามเรื่องประวัติของครอบครัวว่ามีโรคที่ชื่อ hyperthermia เนี่ยว่าครอบครัวเนี่ยมีมีอาการประวัติของการเสียชีวิตจากจากหลังจากวางยาสลบไปแล้วบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ หมอวางยาเนี่ยเขาก็จะส่วนใหญ่เขาก็จะพูด pattern เดียวกันนะแบบว่าเออเราจะรับเลือดไหมถ้าเกิดต้องให้เลือดแล้ว บางบางศาสนาของที่นี่นะคะเขาก็จะไม่ให้รับเลือดแต่เขาก็อาจจะมีแบบ รับเกล็ดเลือดได้รับเลือดทั้งหมดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันก็จะเขาก็จะมาบอกว่าเดี๋ยวพอพอใกล้ๆแล้วเนี่ยฉันจะเอายาที่ชื่อ Versed มาให้ Versed เนี่ยมันเป็นยา เหมือนทำให้เราคลายเครียดอะค่ะแบบยายาลืม ยาลืมความจำอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาเอาเรากลับไปที่ห้องผ่าตัดเราจะได้ไม่เครียดนะคะ ก็โอเคหมอผ่าตัดก็จะจากไปคนสุดท้ายที่มักจะมาก่อนใดๆทั้งสิ้นเนี่ยก็คือ หมออ่าหมอผ่าตัดเนี่ยแหละค่ะ เขาก็จะมาดูอาการเราวันนั้นว่าเราโอเคนะอะไรเงี้ยดูพร้อมสำหรับการผ่าตัด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอทุกคนถามเราเรียบร้อยแล้ว พยาบาลห้องผ่าตัดเนี่ยมักจะเป็นคนสุดท้าย เพราะเขาจะต้องมาเข็นเราเข้าห้องผ่าตัด แล้วพอพยาบาลมาเนี่ย ก็เขาก็จะมาถามเราคำถาม ทักว่าให้เราบอกชื่อบอกวันเดือนปีเกิด แล้วเขาก็จะถามเราว่าวันนี้เรามาทำอะไรมาผ่าอะไร แล้วก็มียาแพ้ยาอะไรไหม แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็จะดูว่าหมอผ่าตัดอะ mark ตรงตรงที่จะผ่าตัดตรงกับใน paperwork ในใน ในกระดาษหรือเปล่านะคะ พอพอเข็นเราเข้าไปที่ห้องผ่าตัดเนี่ย ก็ คือระหว่างนั้นเนี่ยหมอก็จะให้ยาตัวนี้ไปแล้ว คือ Versed นะคะ Versed เนี่ยเป็นยาที่ใช้กดระบบประสาทส่วนกลางนะคะ เป็นเป็นยาที่ทำให้เราลืมความจำอ่ะ อืม มันก็จะทำให้เราคลายเครียด แล้วเราก็จะ ง่วงนอนไปประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง <laughs> หลังจากได้ยาตัวนี้ไป คือพอหลังจากได้ Versed ไปเขาก็จะเข็นเราเข้าห้อง พอเข็นเราเข้าห้องเสร็จ เขาก็จะ ให้ยาเราตัวนี้นะคะ Propofol ค่ะ Propofol เนี่ยจะมีลักษณะข้นๆเหมือนนม นมข้นเนาะ แบบ เหมือนนมอะ่ะ แล้วก็ เราชอบเรียกกันว่า Milk of Amnesia <laughs> ก็คือมันเป็นมันเหมือนนมที่ทำให้เราลืมความจำไปทั้งหมดนะคะ ก็คือตัวเนี้ยรู้จักกันที่ดังๆก็คือเป็นยาของไมเคิลแจ็กสัน อืม แต่จริงๆมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะคะ มันเป็นยาที่ออกฤทธิ์เร็วมาก สี่สิบ วินาทีเท่านั้น เราชอบแกล้งคนไข้แบบให้เขานับตัวเลขถอยหลังเจ็ด แบบ by seven อะไรเงี้ย แบบแกล้งให้เป็น Spanish บ้างอะไรบ้าง แล้วคนไข้ก็ไม่เคยนับได้เลย <laughs> เพราะว่าเขาหลับก่อน อะไรอย่างนี้ พวกหมอก็จะแกล้งกัน แล้วก็ พอ พอคนไข้หลับเราให้ Propofol Propofol เนี่ยก็เป็นยาที่ทำให้ลืมความจำเช่นกันนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้เรา รู้สึก นำนะ คือมันทำให้เราสลบไปเลยอะ่ะ อืม แต่ก็เป็นยาที่ใช้น่าจะเป็นหลักเลยค่ะสำหรับการที่วางยาสลบคนไข้นะคะ เขาก็จะให้เราทางสายน้ำเกลือนะคะ พอหลังจากนั้นเนี่ยคุณหมอก็จะใส่ทูบใส่ท่อช่วยหายใจนะคะ ท่อช่วยการเลือกว่าเขาจะให้เราวางยาสลบแบบไหนเนี่ย มันก็จะมีแบบท่อช่วยหายใจ มีแบบเป็นแค่เหมือนกับเป็นยางพลาสติกนะคะ แต่ท่อช่วยหายใจเนี่ยกวางคิดว่าดีที่สุด เพราะว่ามันปลอดภัยที่สุด ถ้าสมมุติเราผ่าตัดสองกล้องเนี่ยก็จะเป็นท่อช่วยหายใจ เพราะว่ากระบังลมมันจะขึ้นมา มันก็จะทำให้ มันมันทำให้การ ท่อ ท่อหายใจเนี่ยมัน secure ที่สุดนะคะ ซึ่งมันสำคัญมากๆนะคะ อพอ เขาใส่ท่อช่วยหายใจเราเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะสลบไป เขาก็จะผ่าตัดทำนู่นนี่นั่นนะ ตาม process เสร็จเราก็ข้ามมาที่ post operative เลยดีกว่า อันนี้สำคัญมาก เพราะว่าตอนที่กวางเข้าไปไม่ได้จำอะไรไม่ได้เลย ครั้งสุดท้ายจำได้คือหมอมาใส่ Versed ให้นั่นแหละในสายน้ำเกลือ แล้วก็สลบไปจำอะไรไม่ได้เลย ตื่นมาอีกทีคือเขาบอกว่า เออผ่าเสร็จแล้วนะคะ ฮะ อะไรนะ <laughs> เสร็จแล้วเหรอ พอพอเสร็จแล้วกวางก็โอเค ตื่นมา ตื่นมาเสร็จก็ยังงงอยู่ค่ะ ไม่ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยว่าเกิดอะไรขึ้น พอตื่นมาเสร็จ ก็ กลับบ้าน <laughs> เขาก็คือพยาบาลเขาก็มา เขาคือพยาบาลเนี่ยหลักๆเนี่ยเขาจะดูว่าเราสามารถปัสสาวะได้ไหม คือถ้าเราปัสสาวะได้เร็วมากขึ้นเท่าไหร่ เราก็จะได้กลับบ้านเร็วเท่านั้นนะคะ แล้วกวางก็โอเคปัสสาวะปัสสาวะเสร็จเขาก็มาเอาสาย ไอ วี ออกไปจากเรา เสร็จแล้วเขาก็มาบอกเราว่าเราต้องทำตัวปฏิบัติตัวยังไงบ้างเวลากลับบ้าน แล้วก็มีคนมา รับเรานั่งรถเข็นแล้วเราเขาก็เข็นเราออกมาหาสามีซึ่งรออยู่ แล้วจากนั้นเนี่ยกวางก็กลับมาที่บ้าน กลับมาที่บ้านก็ยังมึนอยู่นะ แหละแต่ว่ายาที่กวางได้รับเนี่ยคือยา Norco Norco เนี่ยคือยาไฮโดรโคโดนผสมกับเอสทามิโนเฟน ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นยาแก้ปวดแบบมีฤทธิ์กดประสาทส่วนกลางนะคะ ซึ่งตัวนี้มันยาแก้ปวดอย่างแรงอะ่ะ มันก็ มีผลข้างเคียงเยอะ <laughs> กวางบอกเลยว่ากินตัวเนี้ยมันแก้ปวดจริงนะคะ แต่ว่าแบบมึนแล้วก็เวียนหัว อาเจียน คลื่นไส้ รู้สึกไม่ดีอ่ะ อืม แล้วก็ท้องผูกนะคะ คือต้องกินทุกหกชั่วโมง แล้วกวางแนะนำว่ากินเท่าที่จำเป็น เพราะว่ามันมันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกดี <laughs> พอกวางก็กวางก็กิน Norco ไปนะคะ ช่วงวันแรก แล้วก็จำได้เลยว่าวันแรกเนี่ย กินอะไรไม่ได้เลย แบบพยายามกินทุกสิ่งอย่างแล้วแค่ protein shake อะไรเงี้ย กินไม่ได้แบบอาเจียนหมด กวางแนะนำว่า คือจากนี้ไปกวางจะขอหมอเลยว่าช่วยใส่ scopolamine patch นะคะ ซึ่ง scopolamine patch เนี่ยมันจะช่วยแก้อาการวิงเวียน มึนหัว อยากอาเจียนหลังผ่าตัด มันจะเป็น pad กลมๆเล็กๆนะคะ ติดอยู่หลังหูนะคะ ซึ่งกวางลืมขอค่ะ กวางก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะเป็นเยอะเนาะ เออ แล้วก็เลย อ่า โอเค ครั้งหน้าฉันรู้ละ ก็ โอเค พอกิน Norco เสร็จ คือ สิ่งที่ช่วยกวางไว้ได้คืนแรกนะคะ นี่ค่ะ บ๊วยคืนชีพ <laughs> มันช่วยได้จริงๆ แบบว่า เพราะว่าเรารู้สึกอาเจียนตลอดเลยอะ ต้องกินบ๊วยให้มันรู้สึกไม่ผะอืดผะอม แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ช่วยได้คือนี่ค่ะ ดามามีน อารมณ์เหมือนกินยาแก้เมารถนะคะ แต่อันนี้เป็นรสขิง อันนี้เป็นแบบ gummy นะคะ ก็กินสองอันช่วยได้มากค่ะ แล้วก็ กวางจะบอกว่า อีกตัวหนึ่งที่สำคัญและช่วยได้แน่ๆ คือ Stool Softener นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นยาที่ทำให้ อุจจาระเรามันเหลว มันก็จะช่วยให้เรื่องถ้าเราท้องอืดท้องผูก มันก็จะช่วยได้นะคะ กินควบคู่กับอี Norco เนี่ยแหละ เพราะว่า Norco มันทำให้เราท้องอืดเราอึดอัดมาก นะคะ และอันนี้เป็นอันที่เพื่อนกวางให้มา ซึ่งมันช่วยได้เป็นเกลือรส ginger รสขิงนะคะ ใส่ใส่ในสไปซ์ ดีงามมากค่ะ ช่วยได้มาก ก็ พอหลังจาก กวาง กิน Norco ไปได้วันหนึ่งเนี่ย ก็อ๋อ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือห้ามให้แผลโดนน้ำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากผ่าตัด ก็คือแปรงฟันได้แต่ว่า ห้ามอาบน้ำนะคะ หลังจากผ่าตัดมาวันแรก พอวันถัดมาก็โอเค กวางก็ยังกิน Norco นอนไปทั้งวันนะคะ แล้วก็แต่วันนี้กินข้าวได้แล้ว โดย โดยที่กวางแนะนำว่าตอนที่กินมื้อแรกๆเนี่ยพยายามกินมื้อเล็กมากๆ เล็กนิดเดียว แล้วก็กินเป็นโจ๊กหรือเป็นข้าวต้ม คือแบบเป็นอาหารอ่อนมากๆนะคะ ค่อยๆเริ่มให้กระเพาะเรามันรับอาหารอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็น้ำเนี่ยก็กินเป็นแบบ ไปซื้อ optic fiber ค่ะ แบบต้องผสมไฟเบอร์ลงไปในน้ำในช่วยเรื่อง เพิ่มไฟเบอร์ในการขับถ่ายนะคะ แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยกวางก็เริ่มโอเค มันดีขึ้นมันไม่ปวด เราก็กลับมากินแค่ Ibuprofen นะคะ Ibuprofen ก็คือ Advil สองร้อย อันนี้ สองร้อย มิลลิกรัมนะคะ กวางกิน สอง เม็ด ก็ทุก หก ชั่วโมง ตัวนี้ก็เป็นยาแก้ปวดทั่วไปนะคะ สรรพคุณของตัวนี้ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว ก็คือแก้ไข้ได้ แก้ปวดแผลจากผ่าตัด แล้วก็แก้อักเสบด้วยนะคะ เป็น non steroid anti inflammatory หรือ เอ็น เอส เอไอ ดี นะคะ ก็ คืออ๋อแล้วตัวเนี้ยแต่ตัวเนี้ยก็คือมันระคายเคืองกระเพาะนะคะ เพราะมันมีฤทธิ์เป็นกรด ดังนั้นเนี่ยควรจะกินตัวนี้หลังจากกินข้าวทันที แล้วก็ดื่มน้ำตามเยอะๆนะคะ ทุกหกชั่วโมงนะคะ ก็กวางก็มีแชร์ประสบการณ์แค่นี้นะคะจาก จากการผ่าตัดในครั้งนี้ ก็คือ สำหรับ post op เนี่ยหลักๆก็คืออย่าให้แผลโดนน้ำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังผ่าตัด แล้วก็พยายามอย่ายกของหนัก คือพยายามอย่าทำอะไรมาก พักพักผ่อน พักฟื้นก่อนอย่างน้อยสักสองวันแรกนะคะ แล้วก็ พยายามถ้าดื่มน้ำหรือกินอาหารได้เนี่ย โดยที่ไม่อาเจียนก็ ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติเรามีอาการเช่นเป็นไข้สูงมาก หรือว่าอาเจียนไม่หยุด หรือว่าแผลแตก แผลมีเลือดไหลออกมาอย่างเงี้ย เราต้องโทรหาคุณหมอนะคะ ไม่อย่างนั้นเราก็ต้องไปห้อง ห้องฉุกเฉินเลย เพราะว่ามันอาจจะมีการติดเชื้อหรืออักเสบอะไรอย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็ ยาแก้ปวดก็อย่างที่บอกนะคะ Norco กินเฉพาะจำเป็น พอเราหยุดป่วยปวดแล้วเนี่ย เราก็กินแค่ตัว Ibuprofen ก็พอแล้วนะคะ ก็กวางก็หวังว่า episode นี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ โดยเฉพาะคนไทยในต่างแดนที่จะต้องพยายามดูแลรักษาตัวเอง โดยเฉพาะในช่วงโควิดนี้ที่มันก็อาจจะทำให้ลำบากนิดนึงกับการที่เรา เราอาจจะไม่มีครอบครัวไปอยู่ข้างๆเรา แต่ว่าเราก็ยังต้องดำเนินการผ่าตัดต่อไปเนาะค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดตามกด subscribe page Lady Goldenlotus ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ